สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ใจทุกคนนะคะ วันนี้พามาแต่เช้าแล้วคนก็เยอะแต่เช้า วันนี้พามาดูน้องใหม่นะคะ มีน้องใหม่มานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้องสีเขียวเหนียวใจมาเลยนะคะ เหนียวใจเหนียวซับ น้องเป็น Honda City Type Z ค่ะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ น้องเป็นสภาพGradeB สียังพอใช้ได้ไม่น่าเกลียดนะคะ เราไปดูขอบกันก่อน น้องเป็นขอบ สิบห้า ค่ะ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องนะคะ เสียงแน่นๆจุกๆค่ะ น้องเป็นเครื่องตัว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังค่ะ นะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ซ้ายขวาไม่มีร้อง ไม่มีดัง ไม่มีดังตกแก๊กนะคะ ส่วนภายในของน้อง น้องเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลายตุ๊กแกจ้ะ เบาะไม่มีขาด ไม่มี แตกหักอะไรเลยนะคะ ภายใน บอดี้น้องอยู่ครบทุกชิ้นส่วน โอเคมากๆ แล้วก็สวยด้วย วิทยุฟังได้นะคะ น้องเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ พกผ้านวมไว้ในรถนะ ภายในกว้างค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ภายใน เชื้อเพลิงของน้องเบนซินอย่างเดียวนะคะ ไม่แก๊ส เจ้าของเดิมเขาไม่ค่อยได้ขับเลยเอามา turn นะคะ อ่า น้องเป็นสภาพGradeB สวยงามอยู่นะ ราคานี้นะคะ ให้ไปเลยก่อนเก็บงานค่ะ เก็บงานไม่ทันนะคะ ค่ะ กว้างไหม เก็บของได้เยอะค่ะ เก็บของได้เยอะจุใจนะคะ วันนี้จะไปเร็วนิดนึง คนเยอะและแดดมาแล้วค่ะ น้องกระจกไฟฟ้าสี่บานนะคะ เซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์เอาอยู่เย็นฉ่ำสะใจนะคะ ภาษียังไม่หมดนะคะ เอกสารพร้อมโอน แล้วก็ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์เราฟรีค่าโอนแล้วก็ค่าจัดนะ อ่ะ ให้ดูทรง ทรงสวยอยู่นะ สีก็โอเคพอใช้ และมีเก็บงานให้นิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นล้างถังน้ำมัน แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนหนึ่งชุด ปั๊มติ๊กน้ำมัน เช็คระบบแอร์ แล้วก็มอเตอร์เซ็นทรัลล็อก ตรวจสอบระบบไฟฟ้าให้ทั้งคัน แล้วก็ภาษีพรบ ตรวจสภาพรถให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจทักเข้าไปที่เพจบางแสนรถบ้านหลักหมื่นนะคะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย หรือโทรตรงได้เลยค่ะ เบอร์แปะไว้ในเพจแล้วเป็นเบอร์เฮีย ของเราจัดไฟแนนซ์ได้สามจังหวัดนะคะ จะมีชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็ระยอง ระยองจัดได้เป็นบางอำเภอนะคะ ถ้าใครสนใจก็กริ๊งกลางเลยค่ะ ไวๆหน่อยนะ รถเข้ามาแล้วไปไวมากนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังมานำเสนอน้องใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดติดตาม เพจ Facebook แล้วก็ YouTube TikTok ด้วยนะคะ ชื่อเดียวเลยบางแสนรถบ้านหลักหมื่น บ๊ายบายค่ะ